ครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเอ่อวันนี้ เราจะมาบอก เอ่อคูปองอีเวนต์รายวันนะครับ อีเวนต์รายวันนะครับ อันนี้ คือ อันที่หนึ่ง เนี่ยครับ C H O I C ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็ E C U B E อันที่สองก็ อันนี้ครับ นี่ ใช่ นี่ครับ M I S S I O N S Y S T E M นะครับ เออ นี่คือคูปองอีเวนต์รายวันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยบางอย่างครับ ตอนนี้เครียดมากเลย กับเรื่องนี้ อันนี้ครับ อ้าว มันลบไปแล้วเหรอ มันลบของผมไปแล้วนะครับ จริงๆมันมีมาคนมาคอมเมนต์ด่าผมไหมครับ อันนี้ไง อันนี้ครับคนนี้นะครับ นี่ครับ
ที่โหลด
ก็ถ้าจะด่ากันก็อย่าดูเลยครับ ถ้ามึงคิดจะด่ากันอย่างนี้ก็อย่าดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวอีเมลก็ไม่มีเล่นหรอกครับ อย่าให้แฮ็กแล้วกันนะครับ โอเค แค่นี้ไปละ สำหรับวันนี้ก็มา บอกวันนี้ก็ไป